เจอมรสุมไม่หยุดลิซ่าถูกปล่อยคลิปปลอมโชว์คาบาเร่แฟนๆแห่เป็นห่วงสุขภาพหลังทราบเรื่องจากคนใกล้ชิด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ จบลงไปนับเดือนได้แล้วกับการแสดงโชว์คาบาเร่ Crazy Horse Paris ในประเทศฝรั่งเศสของไอดอลสาวชื่อดังระดับโลก อย่างลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าสมาชิกวง BLACKPINK ที่ได้ทำการขึ้นแสดงไปเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาทว่ากระแสก็ยังไม่หายไปสักที เมื่อทั้งกระแสบวกและกระแสลบยังคงถูกพูดถึงเรื่อยๆ โดยเฉพาะด้านลบที่เธอนั้นถูกแบนและวิจารณ์อย่างหนักในประเทศจีน โดยก็มีนักแสดงชาวจีนอย่างสวีเจียวเข้ามาวิจารณ์เธอด้วยว่าเธอนั้นทำให้ผู้หญิงกลายเป็นวัตถุทางเพศ ส่วนสองดาราจีนอย่างแองเจล่าเบบี้และจางเจียหนีก็เสี่ยงโดนแบนไปด้วย ในขณะที่ตอนนี้บัญชีทางการเว่ยป๋อของสาวลิซ่าก็ยังถูกปิดอย่างไร้สาเหตุ แต่อย่างไรผู้ที่ชื่นชอบก็ได้ออกมาโต้เถียงและปกป้องสิทธิของผู้หญิงอย่างมากมายเช่นเดียวกัน ซึ่งความวุ่นวายของเรื่องราวเหล่านี้ยังไม่ทันหาย ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งกระแสมารับไม้ต่อ โดยทราบกันดีว่าการแสดงโชว์คาบาเร่ Crazy Horse Paris จะไม่สามารถถ่ายภาพและอัดวิดีโอระหว่างการแสดงได้ ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำเอาบลิงนั้นเดือดไปตามๆกัน เพราะมีวิดีโอหนึ่งถูกเผยแพร่ออกมา ภายในคลิปเป็นหญิงสาวที่หน้าตาคล้ายลิซ่ากำลังแสดงโชว์ดังกล่าว แพร่สะพัดไปทั่วโลกโซเชียล ซึ่งในตอนนั้นแฟนๆก็ทราบกันทันทีว่าวิดีโอดังกล่าวนั้นไม่ใช่ของจริง และถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ โดยการนำคลิปเก่าจากการแสดงของคนอื่นมา และแปะหน้าของลิซ่าเข้าไปแทนนั่นเอง แต่อย่างไรหลายคนที่ไม่ทราบก็เชื่อไปแล้วค่ะว่าคลิปดังกล่าวนั้น คือศิลปินสาวกำลังแสดงอยู่จริงๆ เนื่องจากภายในคลิปมีการแสดงโชว์ที่ว่าวิวเกินกว่าเหตุทำให้บลิงหลายคนพยายามเรียกร้องทางสถานที่จัดงาน ให้ออกมาดำเนินการทางกฎหมายโดยเร็วที่สุด เพราะไม่เพียงแต่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของลิซ่า แต่ยังเป็นการใช้ทรัพย์สินของสถานที่ ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นลิขสิทธิ์ของ Crazy Horse Paris มาใช้เพื่อเผยแพร่ข่าวเท็จอีกด้วย และที่สำคัญลิซ่ากำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยการกลายเป็นบุคคลที่ถูกโจมตี ว่าทำตัวไม่เหมาะสมจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดี และรอคอยเวลาที่จะทำลายชื่อเสียงของเธอ ซึ่งหลายคนนั้นก็ยังคงออกมาเรียกร้อง และปกป้องลิซ่าอย่างที่สุด ว่าการแสดงโชว์คาบาเร่ของเธอนั้นเป็นเพียงการแสดงศิลปะอย่างหนึ่ง ที่ถ่ายทอดความสามารถและความบันเทิงเท่านั้น ทั้งยังเป็นการแสดงในที่ที่เหมาะสม ไม่มีสิ่งไหนที่ลิซ่าทำผิด และเธอควรได้รับคำชื่นชม ที่เธอนั้นสามารถก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของคำว่าไอดอลไปได้ไกลอย่างมากจริงๆ นอกจากข่าวดราม่าที่แสนยาวนานเรื่องการแสดงโชว์คาบาเร่ของเธอยังคงคุกรุ่น เหล่าบรรดาบลิงก็มีเรื่องให้ต้องกังวลอีกครั้ง เมื่อหลายคนก็ทราบกันดีว่าลิซ่าเป็นไอดอลสาวที่งานรัดตัว ว่าไปหลายประเทศในระยะเวลาเพียงไม่นาน นับตั้งแต่ทัวร์คอนเสิร์ตมาจนถึงตอนนี้ ในขณะที่ล่าสุดบนทวิตเตอร์หรือ X อดีตพนักงานร้านแบรนด์ดังอย่างเซลีน ที่ลิซ่ากำลังเป็น brand ambassador อยู่นั้น ได้ออกมาโพสต์ข้อความเล่าถึงประสบการณ์หลังจากที่เจอลิซ่าในเดือนมิถุนายน โดยเขานั้นได้อธิบายว่าในช่วงที่ทำงานร่วมกันอาการของลิซ่าไม่ค่อยดีนัก เธอต้องกินยาแก้ปวดหัวอยู่หลายครั้ง และตอนที่ลิซ่าไม่ได้แต่งหน้าทำให้เห็นชัดเลยว่าใบหน้าของเธอซีดมาก พนักงานร้านคนดังกล่าวจึงตัดสินใจ ที่จะถามถึงสุขภาพของเธอ และเธอก็ตอบเพียงแค่ว่าเธอสบายดี ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเราบรรดาแฟนคลับเป็นห่วงไม่น้อย จากการโหมงานอย่างหนักของเธอมาเรื่อยๆ ซึ่งก็อาจจะทำให้สุขภาพของเธอแย่ลงได้เช่นกัน และก็คงเป็นเรื่องดีหากเธอได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มบ้าง ในขณะที่หลายคนก็ไม่อาจรู้ได้ว่าตารางงานของลิซ่ายังคงขึ้นอยู่กับ วาย จี Entertainment หรือไม่ เพราะเรื่องการต่อสัญญาก็ยังไม่ชัดเจน อย่างล่าสุดโชรันบีสำนักงานข่าวเกาหลีใต้ ได้รายงานเอาไว้ว่าตอนนี้ได้มีการคาดการณ์การต่อสัญญาของสี่สาววง BLACKPINK เอาไว้หลายสถานการณ์ หนึ่งในนั้นก็คืออาจมีการขยายสัญญาของสาวๆ BLACKPINK กับทางต้นสังกัดทว่าสมาชิกแต่ละคนอาจไปเซ็นสัญญาต่อกับค่ายอื่นๆ เนื่องจาก วาย จี Entertainment ได้ถือลิขสิทธิ์ชื่อวง BLACKPINK ไว้ตั้งแต่ต้น และหากไม่มีการต่อสัญญาเกิดขึ้น ทั้งหมดก็ไม่สามารถใช้ชื่อวง BLACKPINK ได้ เว้นแต่ว่าพวกเธอนั้นจะยอมขยายสัญญากลุ่มต่อไปนั่นเอง และตอนนี้ก็ยังมีประเด็นร้อนอีกหนึ่งเรื่องหลังจากที่ วาย จี ได้ลงภาพโฆษณาต่างๆของ member ที่เหลือ สาม คน อย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ ในช่องทาง เอส เอ็น เอส ของค่าย แต่กลับไม่มีของลิซ่าเลยแม้แต่ภาพเดียว ทำให้เกิดการคาดเดาว่าการต่อสัญญาของลิซ่าอาจล้มเหลวอีกครั้งหรือไม่ แต่อย่างไรประเด็นนี้ทาง วาย จี ก็ได้ออกมาตอบสื่ออีกครั้งเพียงสั้นๆว่าเรากำลังหารือเรื่องการต่อสัญญากันอยู่ ซึ่งจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นก็ต้องรอติดตามกันค่ะ